วันพุธ
วัน
ที่ สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครูแหลมจะเล่านิทานเรื่อง
เดี๋ยวก็ตรง
โลภมาก
อ้าว
มักจะได้น้อย คนโลภมาก บางทีลาภอาจจะหายไปเลยก็ได้เนาะ ลองฟังดูก่อน มีคุณแม่คนหนึ่งมีลูกตัวเล็กๆกำลังป่วยไม่สบายอยู่มากเลย น่าสงสารมากเลยนะครับ ไปรักษาหมอกี่หมอก็ไม่หาย ไม่รู้จะทำยังไงดี มีคนล่ำลือว่า หมอคนนี้ รักษาเก่งมากเลย แต่หมอคนนี้ มีลักษณะที่ พูดจาไม่เพราะไม่สุภาพ แล้วก็เป็นคนที่โลภโมโทสันซะอีก นะ เป็นคนที่คิดค่าจะรักษาแพงมาก แต่ถึงยังไง คุณแม่ก็บอกว่า ไม่ได้หรอก เราจะต้องไป เพราะว่าลูกเราป่วยมาก ต้องไปหาหมอคนนี้ให้ได้ นะครับ คุณแม่ก็อุ้ม ลูกที่กำลังป่วยอยู่เนี่ย ที่รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ก็ไปหาหมอคนนี้ หมอคนนี้ก็ ดูแลรักษาเป็นอย่างดี นะ ไม่พูดจาอะไรเลย หน้าตาบึ้งตึงตลอดเวลา อ้าว เอายาไปกิน นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ พอกลับบ้านได้สองสามวัน ปรากฏว่าเด็กน้อยคนนี้ หายเป็นปลิดทิ้งเลย โอ้โห แกคงมียาพิเศษหรืออะไรที่ดีมากเลย คุณแม่คนนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะต้องกลับไปตอบแทน นะครับ ก็หาถุงใส่สตางค์ที่ดีที่สุด สวยงามที่สุด ทำด้วยจากผ้าแพรสักหลาด นะ สวยงาม ใส่เงิน ลงไปในถุงนี้นะครับ พอ ไปถึง คุณหมอวิเศษ หมอวิเศษก็ บอกว่าเป็นยังไงล่ะ ลูกเจ้าน่ะหายหรือยัง หายแล้วจ้า คุณหมอ คุณหมอเก่งมากๆเลย เออ ดิฉันอยาก มีของบางสิ่งบางอย่างจะจะมาตอบแทนคุณหมอค่ะ ก็ยื่นถุงให้ เจ้าหมอ ผู้ดุร้ายครับ มองไปที่ ข้าไม่ต้องการของของเจ้าหรอก โอ้ แต่ข้ายินดีจะมอบให้ท่านนะท่านหมอ ข้าต้องการเงิน ข้าต้องการเพียงห้าบาทเท่านั้น สมัยก่อนเนี่ยเงินห้าบาทเยอะมากลูก นะมากมายมหาศาลมาก หญิงคนนี้ก็อายมากเพราะว่ามีคนอยู่เยอะแยะมาก โดนตะคอกใช่ไหมครับ ก็เลยบอก อ๋อได้เจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะ ดิฉันจะเอาเงินห้าบาทให้กับคุณหมอนะคะ เสร็จก็หยิบเงินในถุง หยิบเหรียญ เหรียญห้านะครับ ให้ คุณหมอก็รับไป แต่สิ่งที่นางเตรียมมาก็คือเตรียมมาทั้งหมดเนี่ย สิบห้าบาท แล้วก็กลับบ้านไปด้วยความอับอาย แล้วก็ยิ้มไปในใจว่า ดูสิ หมอช่างโลภจริงๆ ยังไม่รู้เลยว่าข้างในถุงเราเนี่ย มีตังค์ถึงสิบห้าบาท แต่เอะอะโวยวายซะแล้ว อยากได้สตังค์เพียงแค่ห้าบาท เราตั้งใจจะเอาให้เขาทั้งถุงนะเนี่ย เขากลับไม่เอา เราจึงได้คืนกลับมาสิบบาท นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมาก
รับค่ะ
นะ แล้วก็มุทะลุ ไม่คิดใคร่ครวญให้ดีซะก่อน ยังไม่มองเห็นก่อนว่าข้างในเป็นอะไร เหมือนเรื่องเมื่อวานเลยใช่ไหมครับ คือยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่อยู่ภายในเนี่ยคืออะไร งั้นแทนที่จะได้สิบห้าบาท กลับกลายเป็นได้แค่ห้าบาทเท่านั้นเอง จบแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับ
อย่าโลภมาก
อย่าโลภมาก แล้วมันจะทำไม
ลาภหาย
ลาภมันจะหายเหรอ ไม่หายนี่ยังได้อยู่
ไม่
โลภมาก แล้วมันจะได้ ได้น้อย ใช่ไหมครับ นะบางทีเวลาเด็กๆ พอคุณพ่อคุณแม่ ไปพาไปซื้อของช้อปปิ้งเนาะ ไปถึงปุ๊บ ร้องจะเอาอันนี้ จะเอาตุ๊กตา อันนี้เห็นปุ๊บ อยากได้ตุ๊กตาอันนี้ตัวเล็กๆน่ารักดี คุณแม่ก็ไม่อยากซื้อให้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณแม่จะซื้อตุ๊กตาที่ดีกว่าสวยกว่า ใหญ่กว่าให้ แต่ดันโลภมาก ไปชักดิ้นชักงอจะเอาตุ๊กตาตัวเล็กก่อน แม่ก็เลยซื้อตุ๊กตาตัวเล็กให้ แทนที่จะได้ของหรือของเล่นเนาะ ที่เป็น เป็นรถถัง เป็นปืน เป็นเกมที่เด็กผู้ชายอยากได้ กลับกลายเป็นอยากได้ของกระจอกงอกง่อยไป งั้นก็ต้องคิดก่อนนะคะ ไอชา
อันนี้ใช่มีเกมนะ
อืม
เขา